เอาละครับก็ขอสวัสดีผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับจากช่อง Re:Birth Anime กันด้วยนะครับแล้วก็ขอสวัสดีแฟนๆผู้ติดตามจากการ์ตูนเรื่อง blackclover กันด้วยนั่นเองนะครับผม ในวันนี้นะครับก็จะพูดต่อจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปของพลังคุ้มค่าของแอสตาที่มีการเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยซึ่งนะครับในคลิปที่แล้วเนี่ยก็คือตัวของดันเต้ก็ได้ทำการปะทะกับทางด้านของแอสตาใช่ไหมครับโดยที่ตัวของดันเต้เนี่ยมันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่เขาเนี่ยเข้าไปพูดคุยกับปีศาจของตัวเองนะครับเป็นพลังปีศาจของเขาแล้วก็เป็นปีศาจที่น่าจะอยู่ภายในกริมัวของดันเต้ด้วยนะครับซึ่งปีศาจตัวนั้นเนี่ยมีชื่อว่าลูซิเฟอร์นั่นเอง โดยชื่อของลูซิเฟอร์นะครับค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆเลยเนี่ยมันกลายมาเป็นประเด็นที่ทำให้หลายๆคนพูดถึงกันมากนะครับ ซึ่งชื่อของลูซิเฟอร์เนี่ยตามตำนานจริงๆตามเรื่องเล่าจริงๆเนี่ยลูซิเฟอร์เนี่ยถือเป็นหนึ่งใน7บาปนะครับบาปแห่งความหยิ่งยโสนะครับถ้าตามเรื่องของ7บาปก็คงเป็นสไตล์เอสคานอร์นะฮะ ถ้าตามตำนานหรือเรื่องเล่าที่มีการพูดถึงชื่อของลูซิเฟอร์นะครับลูซิเฟอร์เนี่ยก็คือชื่อของทูตสวรรค์ตนหนึ่งนะครับที่มีความเย่อหยิ่งมั่นใจในตัวเองนะครับแล้วก็รู้สึกถึงว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีพลังแข็งแกร่งเป็นอย่างมากนะครับเขาก็เลยได้ท้าทายพระเจ้าแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวของลูซิเฟอร์ก็ถูกขับไล่ลงมาสู่นรกนะครับเป็นการลงโทษทีนี้เนี่ยลูซิเฟอร์จากทูตสวรรค์เขาก็เปลี่ยนกลายไปเป็นปีศาจร้ายนะครับแล้วก็มีพลังที่แข็งแกร่งมากๆนะครับผมก็จำตำนานเรื่องเล่าจริงๆไม่ค่อยได้เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปอยู่ทางสายนั้นขนาดนั้นนะแต่เท่าที่ผมไปหาข้อมูลมาอ่านเนี่ยดูเหมือนว่าลูซิเฟอร์หลังจากที่เขาเนี่ยได้ตกลงไปสู่นรกนะครับเขาก็ได้เปลี่ยนตัวเองให้กลายไปเป็นเจ้าแห่งปีศาจในนรกนั้นแทนนะฮะโดยที่ถ้าเอามาเปรียบเทียบกับเรื่องของ blackclover เนี่ยก็ค่อนข้างมีเป็นไปได้สูงมากๆที่ว่าลูซิเฟอร์ที่เป็นปีศาจของดันเต้อาจจะเป็นปีศาจที่ทำการคุมพวกเผ่าปีศาจทั้งหมดนะครับหรือว่าเป็นราชาปีศาจก็ได้ถ้าจะพูดประมาณนั้นนะครับเพราะว่าในบทพูดของปีศาจที่คุยกับดันเต้นะครับหรือว่าลูซิเฟอร์เนี่ยเขาก็พยายามพูดอยู่เหมือนกันนะฮะว่าเขาเนี่ยก็เป็นปีศาจชั้นสูงอย่างปีศาจที่โผล่มาในอาณาจักรโคลเวอร์เลยครับก็คือปีศาจวาจาสิทธิ์ที่มีชื่อว่าเกรชเนี่ยไอ้เจ้าปีศาจตัวนั้นเนี่ยเป็นปีศาจแนวหน้าแนวรบนะครับก็เป็นปีศาจตนหนึ่งที่เป็นปีศาจชั้นสูงเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นปีศาจที่เหมือนเป็น แนวออกรบแนวต่อสู้นะครับผมโดยที่ปีศาจลูซิเฟอร์ที่อยู่ภายในตัวของดันเต้เนี่ยน่าจะมียศสูงมากๆอยู่ในระดับที่อาจจะเป็นถึงราชาปีศาจหรือว่าเป็นผู้ปกครองปีศาจเลยก็ได้นะครับผม ซึ่งประเด็นสำคัญสำหรับคลิปนี้เนี่ยมันก็คงจะต้องมาโฟกัสทางด้านของเผ่าปีศาจอย่างลูซิเฟอร์นะครับที่ผมคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นราชาปีศาจไม่ก็เป็นผู้ปกครองของเผ่าปีศาจนะครับที่พาเด็กๆเนี่ยไปดูคะแนนเกรดนะไม่ใช่ คือตัวของลูซิเฟอร์เนี่ยอย่างที่ผมเล่าตามตำนานจริงๆของเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทูตสวรรค์ที่ตกลงมาสู่นรกนะครับมันก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่เผ่าพันธุ์หนึ่งที่ยังไม่มีการพูดถึงเลยแล้วก็ไม่รู้ว่ามีตัวตนอยู่จริงๆหรือเปล่าเนี่ยก็คือเผ่าพันธุ์ทูตสวรรค์นะครับหรือว่าเผ่าพันธุ์นางฟ้านั่นแหละนะครับถ้าใครที่เคยดูเรื่องของเจ็ดบาปมาเนี่ยก็คงจะรู้ว่าเผ่านางฟ้าเนี่ยเป็นเผ่าที่เป็นคู่ปรับกับทางด้านของเผ่าปีศาจนะครับผมโดยที่เผ่านางฟ้าหรือเผ่าเทพเนี่ยมีความเป็นไปได้ไหมนะครับที่ว่าเขาเนี่ยอาจจะมีตัวตนอยู่ภายในเรื่องของ blackclover ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าชื่อของลูซิเฟอร์ที่เป็นของปีศาจเนี่ยมันยังมีเลยบางทีแล้วลูซิเฟอร์อาจจะเป็นเผ่าพันธุ์ทูตสวรรค์หรือเผ่าพันธุ์นางฟ้ามาก่อนแล้วทีนี้ก็ถูกขับไล่มาอยู่ในโลกของปีศาจนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่มันจะสามารถเชื่อมโยงเรื่องนี้ให้เข้ากันได้อยู่นะครับก็คือเรื่องของมิติภายในเรื่อง blackclover นะครับในเรื่อง blackclover เนี่ยเขามีการพูดถึงมิติที่ไม่ใช่มีมิติเพียงแค่โลกของเราอย่างเดียวยังมีมิติอีกหนึ่งมิตินะครับอย่างมิติของนรกนะครับหรือว่ามิติแห่งความมืดนั่นแหละนะครับมิตินี้เนี่ยจะเป็นที่อยู่ของเผ่าปีศาจและก็เป็นที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตที่ลึกลับนะฮะโดยที่ในตอนที่ตัวของพวกแอสตากำลังต่อสู้กับเผ่าปีศาจอยู่นะครับหรือว่าปีศาจเกรสหรือว่าปีศาจวาจาสิทธิ์เนี่ยมันก็ได้พูดถึงมิตินี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ไปพูดถึงสิ่งมีชีวิตในอีกมิติหนึ่งนะครับผมซึ่งการที่เผ่านางฟ้าเนี่ยจะมีตัวตนอยู่จริงๆนะครับผมก็บอกได้เลยว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับเพราะว่าเผ่าปีศาจก็มีแล้วเผ่านางเงือกนะครับเผ่าเอลฟ์เผ่ามนุษย์เผ่าแม่มดเนี่ยคือแม่งมีเผ่าหลายเผ่ามากการจะมีตัวตนของเผ่านางฟ้ามันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่า Black Clover มันก็เป็นการ์ตูนสไตล์แฟนตาซีอยู่แล้วนะฮะมันก็อาจจะเป็นการคลายคำตอบหลายๆอย่างได้ในอนาคตนะครับเพราะว่าสิ่งที่ผมสงสัยมากๆเกี่ยวกับเผ่าปีศาจเลยนะครับก็คือในสมัยอดีตเนี่ยเผ่าปีศาจนะครับเป็นเผ่าพันธุ์ที่ ทำไมถึงไม่อยู่บนโลกทำไมถึงไม่สามารถขึ้นมาบนโลกได้พวกเขาโดนปิดผนึกอะไรทำไมถึงไม่สามารถเคลื่อนย้ายมายังบนโลกได้นะครับอันนี้ก็ยังเป็นสิ่งที่น่าสงสัยแล้วก็น่าสนใจมากๆว่าในสมัยที่เผ่าปีศาจเคยอยู่บนโลกเนี่ยพวกเขาเจออะไรมานะครับทำไมพวกเขาถึงไม่สามารถขึ้นมาบนโลกได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าดูเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยพวกเผ่าปีศาจเนี่ยถ้าจะขึ้นมามีตัวตนอยู่บนโลกเนี่ยก็ต้องมีการปลดผนึกปลดอะไรต่างๆหรือว่าต้องมาอยู่ในกลีมัว5แฉกนะครับแทรกแซงตัวตนแทรกแซงเวทมนต์ขึ้นมาอยู่บนโลกได้เท่านั้นนะครับคือการจะขึ้นมาอยู่บนโลกได้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่ยากมากๆพอสมควรเลยสำหรับเผ่าปีศาจนั่นเองนะครับผม สำหรับในวันนี้นะครับก็เกี่ยวกับปีศาจลูซิเฟอร์นะครับเป็นราชาปีศาจหรือเปล่าหรือว่าเป็นผู้ปกครองปีศาจหรือเป็นทูตสวรรค์หรือเปล่าเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคนฟังนะฮะแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยคิดยังไงคิดเห็นกันยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับผมคอมเมนต์กันสนุกๆนะฮะอย่าดราม่ากันเลยนะครับผมน้องๆหนูๆนะครับถ้าดราม่ากันเนี่ยผมอาจจะบินได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับเจอกันคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนั่นเองนะครับผมไปละบ๊ายบาย